ใช่ไหมน้อง
ไปครับไปครับผมกำลังรอแป๊บนะ ไอพี่รอแป๊บไอพี่รอแป๊บ
ชิบหายแล้วตอนนี้เครื่องบินเกิดการยิงกันเกิดขึ้น เร็วๆรีบมา
รอแป๊บนะ
เวลาไม่เคยคอใคร
มึงขับไปถึงจุดไหนสักรอบนะกูขอร้องละไอ้เหี้ย เฮ้ยมันคงไม่เป็นงั้นนะ
มันทับกันอะ
เดี๋ยวเครื่องบินกูก็พอแล้วเอ้ามันจะขับได้เหรอมันจะพังทุกคันเลยมึงรู้ปะ คันที่มึงขับอะ
เออมันจะระเบิดแล้ว
ไปมอเตอร์มึงเห็นไหมสัตว์ไปเครื่องจน เฮ้ยทำไรโจรเฮ้ยโจรช่วยด้วยโจรขโมย
เอ้ย กูว่าต้องดันไอ้เครื่องบินอันเก่าไปก่อน
ทำมึงจะดันยังไงอะ อย่าชนรถกูนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูต้องใส่เหี้ยกูอย่าชนอย่าชน รถกูยู่เลยสัตว์ รถติดยู่รถติดยู่
เออคือว่าเครื่องบินมันทับกันนะครับ ทำไงได้บ้างครับเนี่ย
เฮ้ยคุณทำอะไรเขาของนี้ไม่ได้นะ คุณครับคุณมาทำอะไรเขาของนี้ไม่ได้นะมันเสียหายหมดเลยคุณ
เครื่องบิน
คุณอย่ามาอ้างสิคุณอย่ามาอ้างดิคุณอย่ามาอ้างดิว่าคุณมันทับกันคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นเลย
เครื่องบินมันทับกันนะครับ โอ้โห
เหี้ย
โอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ยเอา
อันนี้ไม่
ใบพัดพัง
มันก็ยังจะขับเนาะไอ้เหี้ย
เครื่องเป็นไรครับพี่
เครื่องเป็นไรครับ
แม่งหญิงวะเครื่องเป็นอะไรเหรอครับ พี่ ทุกคนเครื่องเป็นอะไรเหรอครับ
อ่ะ ดู ดูเครื่องกูหน่อยเครื่องติดไฟน้อง
เฮ้ยเหี้ย
โอ๊ย เอ้า เกือบตาย
เกือบตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
ดี ดี
เฮ้ยคุณมันทำอะไรเจ้าของอ่ะคุณอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณฮัลโหล
อ๋อ ดีนะ ดี ดี ดีนะกระโดดมาทัน Respawn ใหม่ได้ไหมอะ
โอ้เครื่องมันไหม้แต่เครื่องมันไหม้เหี้ย มึงก็ยังไปขับไอ้สัตว์
กูเริ่มกระโดดออกมาแล้วไอ้เหี้ย ทำไงดีอะเครื่องบินมัน อ๋อ my god เครื่องบินหักเป็นสองท่อนโอ้ shit โอ้โห
อ๋อ
ว่านะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
โอ้โห
ว่า
ผมว่ามันเกินไปนะคุณทำอย่างเงี้ย
โอ้โห
เคลียร์ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุง
คุณอย่าเพิ่งเอาเครื่องขึ้นคุณอย่าเพิ่งเอาเครื่องขึ้นคุณใจเย็นคุณใจเย็นคุณใจเย็นคุณอย่าเพิ่งเอาเครื่องขึ้นคุณรู้ไหมว่าตอนนี้เครื่องเราเสียหายบริษัทเราเสียหายกับเครื่องบินไปกี่ลำแล้ว ปอบ ออกไป
เฮ้ยทำไมมันจะขับไอ้ซินไอ้เหี้ยมันจะขับมันจะขับมันจะขับเฮ้ยอย่าให้มันขับอย่าให้มันขับอย่าให้มันขับเอ้า
ให้กูพยายามเอาเครื่องบินออกไปก่อน
แล้วพวกคุณจะไปไหนกันอ่ะไอ้เจนพวกคุณจะไปไหนอ่ะคุณฮัลโหล คุณลงมาก่อนลงคุยกันก่อน
เอ้ยมึงขึ้นไม่ได้ไงอ่ะ
นั่นแหละไอ้ปัญหา แต่มันนี่อย่ามันขึ้นอย่ามันขึ้นอย่ามันขึ้นจนมัน ไอ้ยินมันจะระเบิดออกออกออก ออกออกออกไอ้เหี้ย มันไล่ มันไล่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 
ไอ้กู ไอ้เหี้ยมันไล่กูมันไล่กูไอ้บอลมันไล่กู
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ดูรถกูดิไอ้เหี้ย
รอรอรอ
โคตรบู โคตรบูบี้
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ตอนนี้อยู่กับ รถ vs เครื่องบิน โอ้ดู
ดูนะครับน้องๆ
สุดยอดตอนนี้เรามาดูกันนะครับ
รถมีเครื่องบิน
โอ้โหมันสุดยอดเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดเลย
เยี่ยมเลย
เอ๊ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ มันเยี่ยมไปเลยมันเยี่ยมไปเลย
มันเยี่ยมไปเลยสุดยอดมากเลยครับ
โอ้น้องๆก็ดูรถพี่ดิครับ มันยุ่ยหมดแล้ว
อ้าวมันตามกูมามันตามกูมา มันตามกูมา โอ้มันสุดยอดไปเลยครับทุกคน
รถมีเครื่องบินนะครับทุกคนทุกคนก็ดูเอา โอ้สุดยอดมากเลยครับ
โอ้ มันเยี่ยมไปเลยครับ ไอ้บอลไอ้บอลบอลไอ้บอลบอลบอลมันขับแล้วไอ้บอลไอ้บอลมันขับแล้วเพื่อน เพื่อนเร็วๆ มันขับแล้วมันขับเครื่องบินไปแล้วไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลมันขับเครื่องบินไปแล้วเร็วๆไปขวางมันขัดขวางมันไอ้บอลไปไหนไอ้บอล
ฮะ อะไร
ไอ้บอลมันขับเครื่องบินไปแล้วมันไปขัดขวางมันไปไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
น้องๆรถเดี๋ยวรถเย็บเครื่องบินนะน้อง
เออแหละเออ
สุดยอดไปเลยครับ ไอ้ชินขึ้นมาชินขึ้นมา
มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่ อ๋อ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 ปิดแต่ปิดตาปิดแต่มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่ วิ่งไล่มันวิ่งไล่ มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่น้อง
ไอ้ชินตัวมึงอยู่ไหนตัวมึงตรงไหน ตัวมึงอยู่ไหน
เฮ้ยมันสร้างมันเอาเครื่องบินมาอีกแล้วมันเอาเครื่องบินมาอีกแล้ว
โอเคมึงไม่เลิกใช่ไหมมึงไม่เลิกใช่ไหม มึงไม่เลิก มึงไม่เลิก
โอ้โห ระเบิดเครื่องบินระเบิด
น้องๆก็ดูนะครับรถ vs เครื่องบินเป็นยังไงนะครับน้องๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำ
เฮ้ยไอ้บอล ไอ้บอลไอ้บอลกลับมาไอ้บอลกลับมามันเอาเครื่องบินมาอีกลำหนึ่งเอาเครื่องบินมาอีกลำหนึ่งพอมึงกลับมามึงต้องกลับมาก่อนมึงต้องกลับมาก่อน
ไม่ยอมอ๋อแล้วกูน้ำมันจะหมดไอ้ชินไอ้เหี้ยแล้วกูน้ำมันจะหมด
มึง ต้อง ต้องกลับมาไหม ไม่ขัดขวางมัน บอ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 บ
แล้วกูน้ำมันจะหมดไอ้ชิน
ตะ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 บอบ
ไอ้ชินรถน้ำมันจะหมด ไอ้ชินรถน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ
โอเค
รถกูน้ำมันจะหมดจะโอเคอะไรอ่ะ
โอเค งั้นงั้นงั้น พอละเลิกเล่นละเดี๋ยวกูขับบ้าง
กูไม่เลิกกูไม่เลิกกูไม่เลิก โอ้ย เฮ้ยชินรถกูคว่ำ
โอเคมันเสกเครื่องบินมาใหม่ละ
เอ้ยมันจะต่อยกูมันจะต่อยกูมันจะต่อยกู มันจะต่อยกูเหี้ย เฮ้ยรอด้วยรอด้วย มึงก็รอให้กูขึ้นก่อนดิวะ ไปเลยอย่ามึงขึ้นอย่ามึงขึ้นไปเลยไปเลย มันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมอ่ะ
เฮียมันบินหนีแล้วอะ
เอ้า
โอ้ย
รถมึงเป็นอะไรขับไม่ได้
พังแล้ว
หม้อน้ำแตกอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียบี้โดนบี้ขนาดนั้น
โอ้ย
รถกูบี้เยอะมึงนี่เหมือนเหี้ยเลย ไม่ได้ เหมือนรถเต่าเลยเหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันรถกูไม่ขึ้นน่ะ นี่ของมึงวะเนี่ยชิน
อันไหนวะ
มันไปแล้วอ่ะโอ้โหมันไปแล้วว่ะโอ้โห ไปเอารถก่อนไหมไอ้เหี้ยรถกูขับไม่ได้ละ
คือตอนนี้กูเสกเครื่องบินไม่ได้ตอนนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องบินกูยังไม่พังนะ ไอรูปรถเหลืองๆคืออะไรวะบอล
คือที่ซื้อรถ มั้งนะจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิด บอกให้มึงไปตกปลาไอ้เหี้ยแป๊บเดียวมีตังค์ซื้ออะไรไอ้เหี้ย
อืม เอา ไอ้เหี้ยถ้าตกปลาจะได้ขับเครื่องบินไหม อืม
มึงทำสำเร็จกูจะไม่ว่าเลยมึงไม่เคยทำสำเร็จเลย
ก็กูหลุด
ไปไปมึงหารถก่อนอย่างแรกอ่ะหรือมึงจะเอารถอยู่ตรงเป็นเอ้า ยังไม่รับตังค์สำคัญ
เอาคุณได้รับเงินเดือน3,000กูยังไม่ทันทำงานเลยเชี่ยได้รับเงินเดือน3,000แล้วเหรอ
เฮ้ยดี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  แต่ว่าเงินจะเข้าอยู่ในธนาคารนะ
3,000นี่ถือว่าเยอะป่ะ
ไม่นะก็น้อย ก็แค่ซื้อขนมกินได้เลยกินได้
ไอ้สัส
ดีกว่าไม่มีน้องไป นี่ต้องรออะไรนะ
กู